ป๊าด เอ้
อ้าว
ยเอ้ย
เห็ดเผิ่งสีชมพูครับ
พี่น้องอ้าว ยังอยู่ในห่มเดียวอยู่จ้ะพี่น้องเอ้ย ดอกนี้พี่น้อง เอ้ย เอ้ย เอ้ยงามแห้งจ้าเอ้ย อีหยังจะงามแท้อ้าว คือแล้วจ้ะพี่น้องคือแล้วงามแห้งจ้ะ องค์นกปลากอจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้ะพ้อกันในวันที่ 12 มิถุนายน 2567จ้ะมื้อนี้ก็ได้พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้าพิกัดป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้า ก็ไปลุ้นไปชมสาวอยู่อีบ่าวในเมืองใจพี่น้องมื้อนี้สิโศกสิหมานบ่เนาะ เมื่อวานเฮาก็ได้สองตาเนาะพอปะมีเนาะ
ครับผม
ไปเลยจ้าไปลุ้นไปชมนำกันจ้าเก็บเห็ดนำแม่ปามีเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้สิได้เก็บเห็ดหยังแน่จ้าไปกันเลยจ้า
ไปครับสิออกหน่อยออกหลายเป็นไดครับลุ้นกันครับพี่น้อง
ดอกแรกแหกหมานจ้า ก่อแดงจ้ะ วันนี้แม่ปามีใส่ถุงมือเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่า มือบาดจ้า
เมียนอยู่
แม่น โอ้ อีกจุ่มหนึงจ้า งามๆจ้ามื้อนี้ก็ฝนบ่ตกเนาะพอปะมีเนาะ
ครับผม
สองมือเลยจ้ะอ้าว ยังอยู่ในห่มเดียวอยู่จ้ะพี่น้อง งามๆเลยจ้ะ ใสสวยจ้า เจมๆเลยจ้ะพี่น้อง กุ้งกุจ้ะกุ้งกุมาโอ้ย งามแฮงจ้า ป๊าด ขาเพิ่นเนาะพอปะมีเนาะ
โยกแห้งเนาะ
จ้ะ เอ้ย ตุ่มนี่แดงจอมกลมจ้ะพี่น้อง เอ้ย งามๆจ้า กุ้งกุจ้า เอ้ย ดอกใหญ่คักจ้ะพี่น้อง เอ้ย มาถูกมือ บ่ได้เห็นบ่สุดอก
ได้บ่ล่ะ
โอ้ยได้อยู่ท้องขาวอยู่ เอ้ย ดอกนี้พี่น้อง เบิ่งนำกันจ้ะ คือคักคือแน่แท้เอ้ย อึ๊บ มันเป็นยังไงเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ
สงสัยฝนบ่ตกเพิ่นเอาบ่ แต่ว่ามื้อนี้ก็อากาศเอาจ้ะพี่น้อง เมื่อวานฟ้าลาย
ดอกนี้เหียนเนาะ
จ้ะ แข็งอยู่ โอ้ย ดอกนึงจ้ะ
เห็นหน่อยๆงามอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ กลุ่มเดียวกันเด้อจ้ะ เพิ่นออกเขามานะ โอ้ย มาทุกวัน โอ้ย ขาวอยู่
เห็ดผึ้งสีชมพูครับ
พี่น้อง มาคักมาแน่แถวบ้านนี่ ป๊าด แต่ขึ้นมาใหม่ก็มีเนาะ อ๋อ อู้ คักแน่เนาะ พ่อปามีเนาะ
ครับผม
เมื่อวานหาได้ดอกหนึ่งเนาะ เอ้ย มาจ้ะ เก็บนำกันจ้า พอดีเลยจ้ะ
ดอกน้อยก็ยังหลายเนาะ
จ้า เอา คือเลย คือเลย ไม่ค้างเนาะนี่ <laughs> เอ้ย
ตัวน้อยป้าไว้บ่
จ้ะ ป้าไว้ งามแฮงจ้า ป๊าด เห็ดตะไคร้จ้ะพี่น้อง สองดอกนี่ปนอิ่มเบิดเฮือน ไข่จ้ะไข่ สัมผัสเลยจ้ะ ละโงก
งูขาวเนาะ
แม่นจ้ะ พี่อีกไข่หนึ่ง เป็นสัญญาณที่ดีเลยจ้ะพี่น้อง กอแดงจ้า กอสมเนาะ พ่อปามีเนาะ
ครับผม
งามๆจ้ะ อุ้ย ขายาวๆจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้า
ดอกใหญ่เลยครับพี่น้อง ขึ้นบ่บิดเนาะ
จ้ะ ป๊าด ขาอีหยัง อ่ะ ใส่ได้อยู่จ้ะ ดอกหนึ่งจ้า อยู่จังใดนี่ อุ้ย เห็ดดอกใหญ่คักจ้ะ ขาลายเลือดจ้า ดอกแรกของมือจ้ะ เอ้ย อีหยังจะงามแท้ เอ้ย พี่น้อง เบิ่งจ้ะ มาโผล่มาโผล่เถอะจ้า ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะ ขาลายเลือด พวกนี้เกิดนำกันเลยจ้ะ เอาอ้ายสอง
สองบ่
แม่น
เฮ้ย
นี่
โอ้ดอกงามเพิ่นครับ
นี่ อ้ายเห็นดอกเดียว
ดอกเดียว
โอ้ย สองดอกจ้า
เนาะ
เกือบเกือบ
เกือบง่ายปะงางครับพี่น้อง
โอ้ย งามอยู่จ้ะ ข้างกันเลยจ้ะแม่ปามีบ่ได้พลิกขิงเลย เดี๋ยวหลังลบเนาะ อีกดอกจ้า
เหลือๆเนาะ ดอกใหญ่เห็นทีหลังครับพี่น้อง
แม่ก็งามอยู่
กันมาครับ
อีกดอกจ้า อุ้ย โฮมนี่คือแล้วเนาะ พ่อปามีเนาะ
ครับผม หลายดอกแล้วครับ
แม่นจ้ะ อ้าว กะต่าเฮาจ้ะพี่น้อง
เป็นเห็ดดอกใหญ่แน่เนาะ มื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ เต็มไปแล้วหนึ่งตะกร้าจ้ะ
หากยังใส่ได้อีกอยู่เนาะ
ใส่ได้อีกอยู่จ้า เห็ดองค์นกจ้ะพี่น้อง เอ้ย ขาแข็งจ้ะพี่น้อง
บ่มีใครเห็นเนาะ
เอ้ย มันจะเป็นของเฮา พูด
ให้พี่น้องเบิ่งความหกครับ
<laughs> แต่ว่า
ได้บ่
ได้ พูด
เอ้ย
โอ้
โอ้ บ่ได้เนาะ
เอาไปเป็นเสื้ออ้าย เป็นอยู่หกแห่งเนาะ
แม่นครับ เก็บมาเลยบ่
จ้ะ
แยกกันไปเนาะ
จ้ะ
งามอยู่ครับพี่น้อง
ได้ดอกหนึ่งจ้า เอาดินจ้า จุ่มหนึ่งจ้า
เอาไปเก็บมาแน่อยู่เนาะ
จ้า
เอาดินครับ
ผึ้งดำจ้า อีกดอกจ้า มื้อนี้ให้ได้ผึ้งดำ ผึ้งเขาสีชมพู ผึ้งขาลายเนาะ
ครับผม
พี่อีกดอกหนึ่ง ยังผึ้งคามจ้ะพี่น้อง บ่ทันได้ อ้าว คือแล้วจ้ะพี่น้อง คือแล้ว แพ็คคู่จ้ะ โอ้ย แกงแซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดชนิดนี้บ่ขมจ้ะ หวานยำกึดๆ ว้าว พี่อีกอ้าย
กำลังเนาะ
จ้ะ โอ้พ่อปามีนี่ตาดีแฮะ
แม่ป้ามีว่าเฮ็ดผึ่งสิออกครับ
แม่นอีหลีเนาะ
เห็นผึ่งดำเนาะ
จ้ะ
ก่อนครับพี่น้อง
โอ้ ใส่พอดีจ้ะพี่อี
พอดีแสบเนาะ
แม่นจ้ะ อีกดอกจ้า
เฮ็ดทานหน่อยครับพี่น้อง บานเนาะ
แม่นจ้า
ได้จักดอกดอกเดียว
ดอกนี้ได้อยู่ ดอกนี้บ่เอาดอก เอาหาดอกงามๆบางครั้งเก็บเห็ดผึ้งดำเนาะ
แม่นครับ
ก็มาเก็บเห็ดทานจ้ะพี่น้อง โอ้ยบ่ได้
ผมนี่ออกบ่หลายเนาะ
แม่นจ้ะ นาแลจ้า อีกดอกจ้า อ้าวบาทนี่ งามบ่จ้า นาแลสีชมพูจ้ะพี่น้อง อยู่ใต้ตองจ้ะ นาแลจ้า นาแลสีชมพูจ้ะ นาแลปลากอ โอ้ยดอกนี้บ่ได้ ขาลายเลือดจ้า ขาลายเลือดจ้า เบิ่งจ้ะพี่น้องขาเพิ่น สมซื่อเฮโอ้ยแฟดแฟด น้าว แฟดจ้า เอ้ย พี่อ้ายอีกดอกนึง ผมจะลกคกจ้า สามดอกจ้าโฮมนี่
ตามไม่ก็ได้ใส่แน่แล้วเนาะ
จ้า เห็ดองนกจ้า
ชนิดใหม่อีกแล้วครับ
เห็ดผึ้งน้ำอ้อยจ้าพ่อพ่อมี่บางคนก็เอิ้นเห็ดผึ้งติวจ้ะ แซ่บคือกันจ้า เอ้ย อ้าว เมื่อวานถ้าได้ดอกหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
เอ้ย เฮาบ่ได้เคลียร์เด้เมื่อวาน เฮาเก็บเอาเลยจ้ะพี่น้อง
โอ้ดอกนี่ขาใหญ่ครับ
ขาใหญ่บ่ โอ้ยแม่นอีหลี พี่บัดนี้จูมเพิ่น จูมจ้ะบานนี้โอ้ย งามคักจ้ะ เมื่อวานได้ดอกหนึ่งมื้อนี้ได้สามแล้วจ้า อ้าว ดอกที่สี่จ้ะพี่น้อง เกือบเกือบ เกือบ อุ้ยขาเพิ่นยาวแฮงเด้ออ้าย เบิ่งติล่ะเพิ่นนอนไปเลย
นอนอยู่เลยเนาะ
จ้ะ โอ้ย บอกแล้ว มาสายกับมานคือเก่าจ้ะพี่น้อง อุ้ยงามแฮงจ้ามื้อวานเฮาบ่เห็นเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
อุ้ยเบิ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดแม่ปามีมีแต่งามๆจ้ะ
เบิ่งล่ะ บ้านซ้ำนี้พอได้บ่
อุ้ยก็ได้แล้วเนาะ
ได้อยู่ดอกเนาะ
จ้ะได้อยู่ แข็งดีอยู่จ้า เห็ดองนกจ้า
มันอยู่บ่เป็นหมู่เนาะเลยบ่เห็นครับมื้อวาน
แม่นจ้ะ อุ้ย
สียังมนๆอยู่ครับ
งามแฮงจ้ะ องนกปลากอจ้า อีกดอกจ้า ดอกนี้เกิดในหลุมจ้ะ เอา ขาลายเลือดจ้า อีกดอกนึงแม่นดอกนึงจ้า อุ้ยพี่ นี่ สวยๆจ้า อ้าวเหมือนได้เก็บเห็ดผึ้ง หลายดอกเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ยดอกนี้อยู่เป็นแป้นจ้ะแม่ค้างเพิ่น โอ้ย คืองามแท้ล่ะคืองามแท้ล่ะ งามคักจ้าอุ้ย ขาเพิ่น โอ้อ่อนอยู่ แดงหลังซ้ำจ้า
ยังงามอยู่เนาะ
จ้า
เผาแล้วครับพี่น้อง
บ่นางเฝ้าจังใด เบิ่งติล่ะ ความงามจ้ะพี่น้อง ขาใหญ่ๆแล้วจ้าเฮ้ยขาคือขึ้นเก็บให้ ขาใหญ่ๆ พี่อุ้ย โหดแห้งจ้า อุ้ยงามคักงามแน่จ้ะ เอ้าทางนี้อีกจ้ะ บอกแล้วว่าเห็ดผึ่งสิออกพอปะมี่
แม่นอีหลีเนาะ
จ้า บดดินจ้ะพี่น้องมานี่ ร้อยเกิดจ้ะ ลุ้นกันจ้ะพี่น้องว่าเพิ่นสิเกิดอีกรอบบ่
แต่มื้อวานไปนำก็บ่เห็นแห้งปานใดเนาะ
ดอกนี้ แม่นจ้าเอ้าผึ่งดำจ้ะพี่น้อง
เห็ดเผิงออกอีหลีครับพี่น้อง
นั่นพี่น้องมา บอกแล้ว
เป็นเผิงข้ามครับพี่น้อง
เพิ่งข้ามจะบาน ขาสิบ่ยังงามปานใดแน่นี่เอาบ่ยังงามมันก็ตัดออกอู้เสียดายตัวนี้เด้ อุ้ย ว่าละ
อีครับ
ออกใหญ่ๆกันอยู่เนาะ
ครับ
บ่คันจุ่มกันจ้ะพี่น้อง
เป็นหยังที่เบิ่งดอก
อีหยังล่ะบัดนี้นี่ จกลิงเลย มื้อนี้มีถุงมือบ่เป็นหยังอุ้ย
อ้าวขาดีครับ
ขางามจ้ะดอกนี่ มาจ้ะ ยังอยู่ในหมู่เดียวอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ อะอีก อุ้ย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  อ้ายอ้ายเบิ่งแหน่อีหยังอ้าย มาให้พี่น้องเขาเบิ่งแหน่
ใส่เลย
โอ้ย แฝดเนาะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง นั่นโอ้ย เดี๋ยวไปแต่งอีกเทื่อเนาะ
แม่นครับ นี่ครับ
ดอกไหนดอกนี่
เป็นแต่โกนโกนนะเนาะได้บ่ล่ะ
คนเฮาก็ตัดถิ้มน่ะยากยัง
โกนเบิด
เอาไปแต่งเอาอีกเอ้ย
ดอกนี้ดีครับคักแห้งเนาะ
ไม่ค้างไม่ค้าง
หล้างเอาได้อยู่แล้วครับ
จ้ะ
แดงอยู่ครึ่งข้างหน้า
สองสองสอง ใครเห็นดอกไงบอก
เห็นดอกใหญ่เลยล่ะ
นี่เขาเห็นดอกน้อย
โอ้ของ
ของได้ห้ามลุ่ม ลุ่มบ่อุ่มลูกเด้ แดนนี่จากหลุดเด้
บ่อุ้มไผสิอุ้ม
ไอ้คุณแม่ FC ที่มาอุ <laughs> แม่บ่มีบ่อุบู๊ยขา น่างามๆจ้า
นี่ครับ ยังอยู่ในหมู่เดียวอยู่ครับพี่น้อง
หลายดอกเลยเนาะ
แม่นครับ อ้าวแก้วครับพี่น้อง
คันสิว่าเจอจังๆเพิ่นก็บ่อยู่จุ่มเนาะพ่อปาหมีเนาะ
แม่นครับอ้าว
เจอเรื่อยๆจะแบบนี้
แต่ว่าเป็นชนิดใหม่ครับ
แม่นจ้ะพูนอ้าย
ดีครับ เอ้ยเนาะ
ขาเท่าแขนจ้ะพี่น้องขาเท่าแขน
หลุนเบิ่งว่าโคนบ่ บ่อยากดีปานใดเนาะ
โอ้ เฮาก็ไปแต่งออกอีกเนาะนั่นได้แล้วตัวนั้น
แม่นครับ
ผึ้งขมิ้นจ้า หรือว่าผึ้งขาเตี้ยจ้ะ ขาลายเลือดจ้า อุ้ยบานอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าบานแข็งจ้ะพี่ชมเพิ่น อุ้ย ขาเห็ดมื้อนี้
เอา
แดงหนาจ้า
ตื่มกันไปครับพี่น้อง
อุ้ย แนวนี้ก็ไข่
เบิ่งรูปดอกแล้วงามนะ
งามอะลูก เป็นจังไดสิบ่งาม เบิ่งจ้ะพี่น้อง อีกดอกจ้า ห่วย แฟด
<laughs>
<laughs> ผงขาเตี้ยจ้า ผมที่เราเก็บเมื่อวานแล้วจ้ะพี่น้อง พี่อีกดอกนึง แบบสวยเลยจ้า ได้
สอง
สอง แล้วมีสามบ่นี่ เราบ่ได้เปิดตองเนาะพอมีเมื่อวานเนาะ
ครับผม เหลือครึ่งหนึ่งครับแบบนี้
โอ้ยเดี๋ยวเครื่องนึงก็เป็นหยังแข็งดี ครับ จังใดจังเป็นแนวนี้
ขึ้นบ่ได้เนาะมีแนวหัดไว้แล้ว
อู้
อุ้ย ว่าจะปาดขาปาดหอดอกครับ
<laughs> อีกดอกจ้า เอ้ยเห็ดหุ่มนี่ขาใหญ่คักจ้ะ เมื่อวานก็เก็บ
มันก็เก็บอีก
จ้ะเมื่อก่อนก็เก็บฉันเฮาบ่ สางตองแห้งเนาะ <laughs>
สร้างแต่มองสงสัยครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ ขาลายเลือดจ้า ขาลายเลือด พอหาดอกได้จ้ะเนี่ยนี่มาถ้าเก็บบาดนี้ นี่ดอกนึง เอ้า พี่ดอกนึง ว้ายสองตัว เพิ่งข้ามจ้ะพี่น้อง เอาดูดเมืองตันบ่นานตันจ้า
โอ้ ดีครับพี่น้อง เรียนไง
ตัด อีพ่ออีแม่เอ้
อ้าว
ย
เป็นเงาครับ
เป็นเงาเป็นเงา
โจมเลยบ่
โจมไป
อ้าวตันบ่ ผมเดียวกันเด้เนาะ
นั่น แม่นจ้ะนั่น
โอ้
โอ้ย โอ้ยคุณแม่จ้า
นี่ครับ
แม่ปามีตื่นเต้นจ้า คุณแม่
แดดแน่เนาะ
จ้า บอกแล้วว่าเฮ็ดเพิงสิออกอ้าย เป็นจังใดพี่อีกดอกนึง เป็นจังใด
อ้วนตุบปุกเลย
อ้วนขึ้นแม่ปามีเนาะ
อ้าวขาดีครับ
เกือบว่า พ่อแกงจ้ะพี่น้องจุ่มนี่ อุ้ย งามแฮงจ้า เอ้ย เต็มกระตาหมอกกอก
นี่ครับ
เอ้ย
โอ้ขาใหญ่ครับพี่น้อง
ขาใหญ่คักจ้ะเบิ่งเบิ่ง เอาลุ้นเบิ่งตันบ่
ดอกก่อนเพิ่นบ่ตันเด้ ผมนี่
โอ้ยบ่ตัน เอ้า ได้อยู่จ้ะ
ได้อยู่ครับ ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาสวยเติบเนาะครับพี่น้องได้เวลาอวยกลับบ้านครับ นี่ก็ไปเบิ่ง ความหมานกับแม่ป้าหมีครับมื้อนี้ก็หมานสุดยอดอยู่ครับพี่น้อง ไปครับเบิ่งผลงานครับ
ยกโป้เลยจ้ะพี่น้องมื้อนี้มานสุดยอดจ้ะ ผลงานเฮาสองตาคือเก่าจ้ะพี่น้องมาจ้ะเบิ่งผลงานโดยรวมเด้อจ้า
ครับผมผลงานของเฮาก็สิเป็นเห็ดกอเนาะ
จ้า
ที่แรกครับพี่น้อง
มื้อนี้มานหลายชนิดเห็ดจ้ะตานี่สิเป็นเห็ดกอจ้ะพี่น้องเห็ดองค์นกเห็ดผึ่งสีชมพูเห็ดผึ่งดำจ้ะ แล้วก็เห็ดขาวดินเนาะ
ครับผม
มาตานี่จ้ะพี่น้องตานี่ก็สิเป็น เห็ดดอกจ้ะพี่น้องเห็ดขาวดิน เห็ดทาน2-3ดอกเนาะ
ครับผมเห็ดเผิงขาลายเด้
แม่นจ้ะเห็ดผึ่งขาลายเห็ดกอจ้ะ ผึ่งข้ามพอปะมี
พิเศษเนาะ
มื้อนี้พิเศษจ้ะพี่น้องมื้อนี้แม่ปามีว่าฟ้าลายมื้อวานสิ โอกาสเห็ดผึ่งสิออกจ้ะพี่น้องออกอีหลีจ้ะ อุ้ย ตื่นเต้นเลยจ้ะหมู่สุดท้ายเนาะ
ครับผม นี่ครับเก็บสุดท้ายเนาะ
จ้ะ
ขาตันดีพร้อมเด้อครับ เห็ดเผิงข้ามนี่สิแซ่บครับพี่น้อง
ความแซ่บก็ขึ้นอยู่กับผู้มักละพอปะมี
ครับผม ก็แซ่บทุกชนิดแล้วครับ
ก็แดงแกงหวานเฮาก็ยังคงความหมานคือเก่าจ้า
ครับผมผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าสุดยอดเนาะ
จ้า
สองกระตาครับพี่น้อง เอาแม่ป้ามีว่าลงละโงกได้จังไดว่าซั่นได้อยู่สองไข่ครับพี่น้อง
จ้าละโงกได้อยู่สองไข่จ้ะพี่น้องโอ้ย มื้อนี้ก็อากาศแดดเนาะพอปะมีเนาะ
ครับผม
ผลงานเฮาสองคนจ้ะพี่น้องสาวอยู่บ่าวในมื้อนี้ก็หมานจ้ะพี่น้องในวันที่12มิถุนายน2567จ้า สุดยอดจ้ะ พิกัดที่มากับปลาลางบ้านหนองเม็กตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันได้ด้วยจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า